คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ ผมเกียรติแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 11 พฤษภาคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันอาทิตย์ครับ เป็นเกม NBA รอบเพลย์ออฟรองชนะเลิศของทั้งสองสายทั้งตะวันออกและตะวันตกครับ โดยคู่แรกนิวยอร์กนิกส์ครับเปิดบ้านเมดิสันสแควร์การ์เด้นเจอกับบอสตันเซลติก และคู่ที่ 2 คู่ A ครับสะพานทองโกลเด้นสเตทวอริเออร์ 7:30ครับดวลกับหมาป่ามินเนโซตาทิมเบอร์วูฟ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ 2 เกมนี้ครับสรุปผลงานหน้าช่องอันหวานฉ่ำเมื่อเช้านี้ครับก็เรียกได้ว่าอิ่มเอมกันไปครับคู่แรกอินเดียนาเพเซอร์เจอกับคลิฟแลนด์คาวาเลียร์ครับก่อนแข่งคลิฟแลนด์เป็นต่อประมาณ 2-3 แต้มครับแล้วก็ไหลยาวไปที่ 5-6 แต้ม เนื่องจากมาแบบ full team ครบกันทุกคนครับและคู่นี้ผมไม่ยืนฝั่งทางด้านทีมเยือนคลิฟแลนด์คาวาเลียร์ครับ มองว่าน่าจะบุกมาเก็บเกมนี้ได้ครับแล้วก็เป็นไปแบบเช่นนั้นครับเอาชนะไปได้ขาดลอยด้วยสกอร์ 126-104 เรียกได้ว่าเชียร์แบบสบายๆตั้งแต่ต้นจนจบ ส่วนคู่ที่ 2 ครับเดนเวอร์นักเก็ตเจอกับเต็งหนึ่งอย่างโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ ก่อนแข่งครับทีม OKC พลังหนุ่มเป็นต่อประมาณ 5-6 แต้มครับ แต่คู่นี้ผมไม่เห็นด้วยตามน้ำต่อครับก็มองว่าเดนเวอร์นักเก็ตเองครับที่มีทั้งนิโคลาโยคิชแล้วก็จามาลเมเร่ครับน่าจะต่อกรกับ OKC ได้อย่างสูสีครับแล้วก็ทำได้ดีเกินคาด สุดท้ายเดนเวอร์นักเก็ตสามารถปราบ OKC ได้สำเร็จในช่วงต่อเวลาโอเวอร์ไทม์ครับ จบไปด้วยสกอร์ 113-104 เรียกได้ว่าหวานเจี๊ยบทั้งสองคู่ โดยการวิเคราะห์ในวันนี้ครับนิวยอร์กนิกส์เปิดบ้านเมดิสันสแควร์การ์เด้นเจอกับแชมป์เก่าบอสตันเซลติก โดยนิวยอร์กนิกส์ทีมอันดับ 3 สายตะวันออกนำโดยจาเลนบรันสันกับคาร์ลแอนโทนีทาวเสริมด้วยโอจีโนโนบี้มิเกลบิดเจสและก็โจชฮาร์ต ส่วนบอสตันเซลติกแชมป์เก่าซีซั่นที่แล้วทีมอันดับ 2 ในสายตะวันออกนำโดยคู่ 2J ครับเจสันเททัมกับเจเลนบราวน์เสริมด้วยเจ้าโลนเดริกไวท์จานจูฮอลิเดย์และก็จอมเก๋าตาหวานออฮอฟอร์ดลงเล่นตัวจริงในวันนี้ครับผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บแซมเฮาเซอร์สถานะเป็น Day to Day ครับ เจอกันมา 2 เกมครับบอสตันแพ้คาบ้านทั้ง 2 เกมครับด้วยสกอร์ 105-108 และ 90-91 ครับเรียกได้ว่าทั้ง 2 เกมบอสตันเป็นฝ่ายขึ้นนำตลอดครับแล้วก็มาพลาดท่าซะเองครับทั้ง 2 เกมก็จบคล้ายๆกันครับ และเกมนี้ครับถ้าบอสตันบุกมาแพ้อีกครับโอกาสตกรอบก็ 99.99% ครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าเกมน่าจะยืดเยื้อกว่านั้นครับบอสตันน่าจะบุกมาชนะได้อย่างน้อย 5 แต้มยืนฝั่งแชมป์เก่าบอสตันเซลติก อีกหนึ่งคู่ครับสะพานทองโกลเด้นสเตทวอริเออร์วันนี้จะไม่มีสเตฟเฟนเคอรีจากอาการเจ็บ hamstring ครับ น่าจะกลับมาได้หลังวันที่ 14 พฤษภาคมครับ line-up หลักๆ จะนำโดยเทพบุตรจิมมี่บัตเลอร์กับพี่บัวเขียวเดรมอนกรีน มือสกอร์มีบัดดี้ฮิลกับเบรนดอนพอสเซมสกี้ครับ ส่วนผู้เล่นชุดวงในครับวันนี้สตีฟเคอร์ไว้ใจดาวรุ่งอย่างเควินตินโพสต์ครับมายืน rebound ใต้แป้นแข่งกับรูดี้โกแบร์ครับ โดยหมาป่ามินนิโซตาทิมเบอร์วูฟทีมเยือนนำโดยเจ้าของฉายาแอนท์แมนแอนโทนีเอ็ดเวิร์สครับจอมเก่าไมค์คอนลี่จาเดนแม็กแดเนียลส์จูเลียสเรนเดลและเจ้าพ่อวงในรูดี้โกแบร์ครับ โดยในเกมแรกครับสะพานทองบุกไปปราบได้ก่อน 99-88 และเกมล่าสุดครับสะพานทองที่ไม่มีเคอรี่ครับก็บุกไปแพ้ 93-117 เรียกได้ว่าแพ้ขาดลอย 24 แต้มครับ และเกมนี้ก็ยังคงไม่มีเคอรี่ครับ แต่อย่างไรก็ตามการเล่นในเชสเซ็นเตอร์ก็มองว่าจิมมี่บัตเลอร์กับพี่บัวเขียวเดรมอนกรีนครับก็น่าจะทำทุกวิถีทางครับเพื่อต่อกรกับทางด้านมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟให้ได้ครับ ถ้าแพ้คงไม่เกิน 5 แต้มกัดฟันเลือกบวยรองไปแม้รู้ว่าเสี่ยงในวันนี้ ทัศนะจารย์เจ 11 พฤษภาคม 2025 คู่แรกบอสตันเซลติกคงต้องใช้ทำการแสดงแล้วครับ เกมนี้ถึงเวลาสำคัญที่ต้องปราบนิวยอร์กนิกส์เอาชนะได้อย่างน้อย 5 คะแนน ส่วนอีกหนึ่งคู่กัดฟันเลือกสะพานทองจองชัย ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ